การทำบุญวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้ขาเช่นใส่บาตรพระวันละกี่องค์ก็ตามได้ทาบุญให้ท่านเป็นประจำวันและรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาสวดมนต์อิจิปิโสสวขาโตสุปฏิปโนประจำตัวของเราทุกวันมีกระซิว่าเราได้คิดใสอดีงาม แห่งความเป็นมนุษย์ติดตัวของเราไปได้เรื่อยๆพอไปเราอาจจะเกิดให้สูงกว่ามนุษย์เทวบุตรเทวดาอินทรพรมก็ไปจากมนุษย์ผู้มีบุญนั่นแหละไม่ใช่อยู่เฉยๆก็ไปเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นอินเป็นพรหมไปได้อย่างนั้นมันไม่เกิดได้ง่ายๆนะเกิดได้ด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศล เราได้สร้างมาบุญกุศลจะสร้างเราตกแต่งเราให้เป็นคนดีไปเกิดในสถานที่ดีเช่นอย่างน้อยเกิดเป็นมนุษย์มากกว่านั้นก็เป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์มีแต่ส,สถานที่ที่เป็นทิพเป็นทิพให้เราได้เสวยเพราะอำนาจแห่งบุญกรรมของเราทั้งนั้น พอท่นานเพียงขอให้พี่น้องทั้งหลายมีความรักใคร่ใกล้คิดกับบุญกับกุศลการทำบุญให้ทาน <c oughs> ให้ทำเสมอประจำนิสัยมนุษย์ผู้ต้องการความดีงามสัต์ทั้งหลายเขาไม่รู้ว่าการสร้างความดีความชั่วเป็นอย่างไรมนุษย์เรารู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เรามาสร้างความดีวันนี้เช่นมาทอดผ้าป่า,ปาก็คือมาสร้างบุญกุศล เป็นเครื่องหนุนจิตใจของเราให้สูงส่งขึ้นไปเป็นลำดับลำรานับว่าเรามาต่อวาสนาบารมีของเราให้สูงส่งขึ้นไปขอให้พี่น้องทั้งหลายสืบต่อวาสนาของตนที่บุญกุศลนำมาให้พาเราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วส่งเสริมความดีงามจากภพมนุษย์นี้ ให้ได้สูงส่งยิ่งกว่านี้เป็นเทวุธเทวดาอินทร์กรมทาบุญกุศลมากๆสามารถจะถึงพะนิพานได้เพราะบุญกุศลนี่ส่งได้ทั้งนั้นมีมากมีน้อยเป็นความดีงามเป็นศักดิ์ศรีลำดับตัวของเรายัางคอ้พากันสร้างบุญสร้างกุศลนีอย่าปล่อยตัวเกิดมาวันหนึ่งวันหนึ่ง มืดแจ้งผ่านไปเฉยๆเราไม่ได้สร้างความดีงามเลยก็เท่ากับวันนั้นเป็นโมฆะไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเรามีแต่มืดแต่แจ้งจากพระอาทิตย์พระจันทร์ผ่านไปผ่านมาแต่เราไม่ไผ่านส่วนบุญส่วนกุศลพอได้ผลได้ประโยชน์เข้ามาสู่ตัวของเราเลยก็ยไม่เหมาะสม เพราะนั้นจงให้สร้างความดีตลอดไป <c oughs> อยู่ในบ้านในเรือนสมบัติที่ติดตัวของเราได้ทุกระยะนั่นก็คือคำบดีกรรมพุทธโธก็ได้ธรรมโมก็ได้สังโฆก็ได้ไปที่ไหนให้ระลึกถึงพุทธโธจะเท่ากับตามเสด็จพระพุทธเจ้าทุกฝีก้าวระลึกธรรมโมระลึกสังโฆ เท่ากับเราตามเสด็จพระธรรมพระสงฆ์ไปตลอดใกล้ชิดเข้าไปโดยลำดับก็ถึงนิพพานได้เพราะอำนาจแห่งคุณธรรมที่เราส่งเสริมภายในจิตใจแล้วก็พ,พยุงใจของเราให้สูงส่งขึ้นไปเป็นลำดับถึงขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ระลึกถึงศีลถึงธรรม <c oughs> วันหนึ่งวันหนึ่งอยา อยู่เฉยๆกินเฉยๆนอนเฉยๆเ,เล่นไปเฉยๆไม่เกิดประโยชน์นี่มันมืดกับแจ้งไม่ไปตกนรกบกไม่คืนสวรรค์ชั้นผมได้แหละแต่เรามีทางตกนรกบกไม่ก็ได้ไปสวรรค์ชั้นผมก็ได้ไปนิพพานก็ได้ด้วยการฝึกขาดดัดแปลงตนในทางที่ถูกที่ดี <c oughs> เราก็เป็นคนดีขึ้นไปเรื่อยสูงส่งขึ้นไปเรื่อยต้องพากันตั้งอกตั้งใจสร้างความดีงาม <c oughs> เวลาจะหลับจะนอนก็ให้ไหว้พระซะก่อนพอจะไหว้พระแล้วก็เราได้สวดมนต์ร่อขนาดไหนยาวขนาดไหนก็ให้ลึกถึง <c oughs> อิติบิโสภะกวาสวขาโตสุปฏิปันโนเรียบร้อยแล้ว ค่อยนอนนอนก็ให้ลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือคำบดีกรรมคำใดก็ได้เช่นระลึกถึงพุทโธพุทโธให้หลับไปกับคำว่าพุทโธหรือธรรมโมหรือสังโฆนั่นเป็นความหลับที่เป็นมงคลตื่นขึ้นมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจก็มีบุญมีกุศลหล่อเลี้ยงตัวเองนี่เรียกว่า พูดนอนไม่เสียผลเสียประโยชน์กินได้มากน้อยเพียงไรก็ให้ลึกถึงทานการเสียสาระเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลหนุนจิตใจของเราให้มีทรัพย์สมบัติภายในคือบุญกุศลเขาสู่ใจและอยู่ที่ใดได้ใช้ได้สอยอะไรก็ให้ลึกถึงบุญถึงทาน อย่ามีแต่อยู่แต่กินเฉยๆทิ้งทิ้งเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์กินแล้วก็ให้ได้ทานให้ได้เสียสละการกินอยู่อวไวเป็นเรื่องของร่างกาย <c oughs> ได้มาเท่าไรมันก็กินหมดนั่นแหละร่างกายได้มากได้น้อยมันกินหมดถ้าใจไม่ได้สร้างความดีงามใจก็แห้งผากท้องแห้งก็ว่าได้นะ ตัวตัวของเราในท้องเต็มกินอะไรกินไม่เลือกกินได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่น้ำน้ำอย่างฟาดสระอสุราเข้าไปอีกนี่พวกยักษพวกผีกินไม่อิ่มไม่พอจิงยาพิษยาภัยคือสุรายาเมาเข้าไปในใจแล้วก็ไปเผาหัวใจพาเจ้าของไปตกตะลกบุกไม่จนได้เพราะเจ้าของทำลายตัวเองด้วยการทำชั่ว ผู้ที่รู้จักตัวเองก็ให้เลือกตั้งแต่สิ่งที่ดีงามมาปฏิบัติมาอยู่มากินก็เป็นมงคลให้พี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้นะ <c oughs> คำสอนที่มาสอนทุกวันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าพ <c oughs> ระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้เป็นศาสลาเอกของโลกไม่มีเยสติดตัวเลย ติดใจเลยเป็นผู้บริสุทธิ์พุทธธนำคำสอนมาสอนพวกเราก็อให้นำไปปฏิบัติเราก็เท่ากับเราตามสเสด็จพระพุทธเจ้าด้วยโอวาทคำสั่งสอนที่ปฏิบัติตามท่านเราก็จะเป็นคนดีมีความสุขความเจริญเว <c oughs> ลาตายไปแล้วก็ <c oughs> เกิดเป็นมนุษย์อย่างน้อยเกิดเป็นมนุษย์ มีฐานะอันดีงามไม่อดอยากขาดแคลนจากนั้นบุญกุศลที่เราสร้างไว้ตั้งแต่เวลาเราเป็นมนุษย์นี้ก็ส่งเราให้ไปเป็นแดนสวรรค์ได้แดนสวรสวรค์คือพวกเทเทวบุตรเทวดาเต็มอยู่ในสวรรค์ชั้นนั้นๆสวรรค์มีหลายชั้นตั้งแต่จาตุมไปนะ ถึงหกชั้นตั้งแต่จาตุมแล้วก็ขึ้นไปถึงอะไรถึงยามาดุสิตรู้แล้วน,น,นีมีมีมัสส์มีมิตระสาวดีไปดิมมิตรสาวดีเป็นสวรรค์หกชั้นจากนั้นก็เป็นพรหมโลกสิบหกชั้นทั้งหลายเหล่านี้เป็นสถานที่อันเป็นทิพย สำหรับผู้สร้างบุญสร้างกุศลจะได้ไปอยู่ได้อาศัยคนไปสวรรค์ชั้นนั้นนั้นล้วนแล้วแต่คนมีบุญคนมีบาปไปไม่ได้แดนนรกหลุมไหนใหญ่เท่าไหรลึกเท่าไรทรมานด้รับความทรมานแก่ผู้ตกนรกมากน้อยเพียงไร <c oughs> บาปจะใสเราลงไปสถานที่เช่นนั้นซึ่งเราก็ไม่มีใครต้องการเลย แต่ก็หลวมตัวทำลงไปด้วยความอยากความทะเยอะทะยานเพราะนั้นขอให้ฟากันทราบเสียตั้งแต่บัดนี้สิ่งใดที่เป็นภัยแก่ตัวของเราเป็นอุปสรรคต่อตัวของเราให้ได้รับความทุกข์ความทรมานทั้งชาตินี้และชาติหน้าให้ฟากันงดเว้นอย่าฟากันทำให้ทำตามคำอสอนของพระพุทธเจ้า จะเป็นผู้มีความเจริญรุ่งเรืองไปโดยลำดับลำราต่อจากนั้นก็พ้นจากทุกได้พรอำนาาแหงบุญแห่งกุศลนี่เรามาเกิดเป็นมนุษย์นี้ใครตกแต่งได้เมื่อไรไม่มีใครตกแต่งได้ท <c oughs> ่านแสดงไว้ในบาลีว่ากัมบ,บังสัติมีพัชสติยดีดังหินับปณีตัง ย่อมจำแนกแจกสัตว์ให้มีความปราณีตเร็วสามต่างกัน,นเพราะฉะนั้นสัตว์โลกนี้เกิดได้มากต่อมากแต่ความประณีตเร็วรามก็มีเต็มโลกเต็มสงสารผู้ที่ดีก็ดีผู้ที่เลวก็เลวผู้ที่สุก,ก็สกุผู้ที่ทุกก็ทุกผู้ที่เป็นมหันตะทุกลงไปชมอยู่ในนรกอเวกีก็จากมนุษย์เหล่านี้ไ,ไป แล้วนี่แตอนมีชีวิตยอยู่ก็ลืมเนื้อหลืมตัวไม่คิดถึงบุญถึงกุศลที่จะเป็นสิริมงคลแก่ทนคิดถึงตั้งแต่บาปภาแต่กรรมใต่ตัวเองด้วยความประพฤติเลวทรามเวลาปรากฏผลขึ้นมาก็เป็นสัตว์ที่เลวทรามเรานี่เป็นมนุษย์ในบัดน,นี้ขั้นต่อจากนี้ไปกรรมชั่วช้าละมมันก็แปลสภาพเราให้เป็นสัตว์ เป็นเปรเป็นผีเป็นสัตว์นรกรเวทีมีลว้วนแล้วตั้งแต่เป็นครบที่เลวทรามทั้งนั้นจงอย่าพา,ากันทำให้พา,ากันโนดเวน <c oughs> ฟังคำสอนของพระพุทธจเจ้าแล้วเราจะไม่ขาดขาดทูนสนดอกจะมีบุญมีกุญสนติดเนื้อติดตัวของเราไปโดยลำดับฟังเสียงอื่นเสียงใดก็ฟังมาแลว้ว โลกนี้เต็มไปด้วยรูปด้วยเสียงด้วยกลิ่นด้วยรสเครื่องสัมผัสต่างๆจะสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งใดเลือกได้ท้งนั้นแต่ไม่เป็นสิ่ิมมงคลเหมือนเสียงอาดเสียงธร,รม <c oughs> ที่เราได้ยินได้ฟังเช่งเสียงสวดบนตไหว้พระนี่เรียกว่าเป็นเสียงอาดเสียงธร,รมนำเจ้าของให้ไป <c oughs> พ้นจากทุกขโดยลำดับลำดา ท่านแสดงไว้ว่านารกมีจีก็ดีแสดงว่าสวรรค์ชั้นผมก็ดีสถานที่เหล่านี้สำหรับบรรจุสัตว์ผู้เลวและผู้ดีซึ่งมีกรรมต่างๆกัน <c oughs> เช่นนรกกมีทั้งหลายหลุมท่านบอกไว้ <c oughs> เพียงย่อยๆก็ยี่สิบห้าขุมนรกสำหรับบรรจุสัตว์ ผู้ทำบาปกรรมหนักเบามากน้อยต่างกันผู้ที่ทำกรรมหนักกรรมหนักนั้นคืออะไรท่านบอกว่าค่าบิดาหนึ่งค่ามารดาหนึ่งค่าพราะอรหันต์หนึ่งแล้วก็ยุ่งหยุให้สงแตกจากความสมัครคือกนหเง่ง ทำลายพระพุทธเจ้าแม่ไม่ใจเนี่ย <c oughs> นี่เรียกว่าอนันตริยกรรมห้าอนันตริยกรรมห้านี่เป็นกรรมที่หนักมากที่สุดเลยตกโรกโบกไม่ขีกับกีกันกว่าจะได้พ้นจากโทษแห่งกรรมที่ทำไว้อย่างนั้นน,นี่ขึ้นมาเป็นมนุษย์นี่เราก็ดีทุกคนเราไม่จะไปทำลายไม่ไม่เราไม่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ถ้าท <c oughs> ำลายพระสงฆ์ให้แตกแยกกันไม่ได้อาภารายเราก็เป็นคนดีเราก็ไม่เดือดร้อนที่จะไปตกนลรกหลุมลึกๆทรมานนานๆแต่รับความทุกข์มากๆเหมือนอย่างคนที่เขาทำลงไปแล้วด้วยความลืมตัวหลวมตัว <c oughs> เราก็ทำแต่ความดีลงพากันทำตั้งแต่ความดีงาม ให้ฟังเสียงพระพุทธเจ้าเสียงพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเสียงเรียกว่าสวาขาโตะกวะตาธรรมโมพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วตรัสไว้ชอบแล้วไม่ผิดไม่พลาดให้พากันดำเนินตามนี้เราจะเป็นมงคลแก่ตัวของเรานี่เรียกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนให้โลกได้รับความสุขความเริญ สอนมาละความชั่วว่าจำเพนความดีทั้งนั้นเป็นชื่อว่าคําสอนบุญเจ้าแล้วไม่ได้สอนให้สัตว์ไปตกนรกบกไม่แต่สัตว์มันดื้อด้านเองท่า <c oughs> นบอกให้ทาความชั่วช้าดับบกมันก็ดื้อด้านทําแต่ความชั่วช้าลามบกหันตาลงไปแล้วความชั่วช้านั่นก็มาเป็นภยัยเป็นมหาภัยต่อตัวเองเราเมื่อได้ทราบ อัดร,รมจากพระพูติเจ้าแล้วยาป้ากระป๋รำความชั่วช้าล,ลามกเช่น่ังท่านว่าอันตร,รียกรรมห้านี้เป็นกรรมที่หนักมากที่สุดในแดนมนุษย์ใครๆยิงไม่ควรทำเป็นอันขาดข้าบิดาหนึ่งข้ามารดาหนึ่งฆ่าพระอรหันต์หนึ่งยุยงให้สงแตกจากกันหนึ่งแล่านี้ และทำลายบาบทตเจ้าแม่ไม่ตายหนึง่งกรรมห้าประการเรียกว่าอนันตริยกรรมกรรมที่รับความทุกมากที่สุดมแม้แต่ระยะเวลาฟาแลบที่เป็นความสุขอย่างนี้ก็ไม่มีมีตั้งแต่ความทุกความสรมารเต็มตัวในภพชาติอน,น,นั้นี์นี้นอ,อนันตริยกรรมเป็นกรรมที่หนักมากที่สุด ท่านก็สอนเอาไว้เพราะพวกเรามันพวกดื้อด้านมันอาจจะไปหานทำในสิ่งที่ท่านห้ามไม่ทำแล้วจงในโลกต่อหน้าคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ได้มีให้พากันจดจำ <c oughs> วันนี้ได้ฟังเสียงอัด <c oughs> เสียงจำเป็นเสียงมงคลแ่ทั้งตาก็ได้เห็นพระเจ้าประสงฆ์เต็มหูเต็มตาทั้งฟังก็ได้ฟังเต็มหูของเรา ใจก็ได้ชิดถึงพระเจ้าพระสงฆ์ถึงอัตถึงธรรมเต็มหัวใจของเรานับว่าเราได้สร้างมงคลนัอสูงสุดแก่ตัวของเราวันนี้เหลือต่อจากนี้ไปก็เราไปสร้างความเป็นมงคลนี้แก่ตนของเราด้วยการสร้างคุณงามความดีเป็นสิริมงคลแก่เราเรื่อยไปเรื่อยไปเกิดในคมหน้าชาติหน้าก็จะได้เป็น <c oughs> อย่างน้อยเป็นเทเป็นมนุษย์ผู้มีศักดิ์ศรีดีงามมีวาสนาเป็นผู้ที่ขวนเคารพกราบไหว้บ,บูชาเป็นขวัตาขวนใจแก่มนุษย์ทั้งหลายทั่วทั่วไปครับเป็นเทวราก็เป็นชั้นชั้นขึ้นไปเลื่อนชั้นขึ้นไปจากความดีงามของเราเห็นขอให้ท่านทั้งหลายบำเพ็ญความดีงาม สิ่งที่กล่าวมาเหล่านี้เป็นสิ่งปัจจุบันไม่มีคำว่าล่วงเลยเวลาไปไหนนโกมีอยู่มีอยู่ตลอดเวลา <c oughs> เป็นปัจจุบันสวรรค์ก็มีอยู่ตลอดเวลาเป็นปัจจุบันโดยกระทั่งถึงนิพพานก็มีอยู่เป็นปัจจุบันไม่มีคำว่าคลิกคำว่าล้าสมัยดินล่วงไปเทานั้นปีเท่านี้ปีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ล่วงโลยไปบทไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีพาอย่างนี้ไม่มีคำสอนของบุพุธเจ้าเป็นคำสอนที่สดสดร้อนร้อนคู่ปฏิบัติตามย่อเป็นสริบงคลคนมีบุญมีกุศลได้อะไรขึ้นมาย่อมได้แต่ของดีของดีนะฮถ้าคนสร้างแต่บาปหาบแต่กรรมได้อะไรมาก็ มีตั้งแต่ความไม่เป็นมงคลได้ผัวมาก็เป็นผัวขี่เล่าเสียสแตกตั้งแต่เล่าทั้งวันทั้งคืนข้าวพ่อแม่เลี้ยงมาตั้งแต่วันเกิดไม่สนใจให้กินเหล้ากินยามันก็เวลาโตขึ้นมามันก็ไปฟาดแต่เหล้านี่คนนี้คนหน้าด้านเหยียบผัวพ่อแม่ไปพ่อแม่ เลี้ยงดูนั้นโอ้มีแต่ของดีของดีได้อะไรมาดีๆเอาไว้ให้นอ้องเอาไว้ให้น้องเอาไว้ให้ลูก <c oughs> พ่อแม่กินของเศรของเด่นลูกกินยังดีเท่าไหร่ยิ่งพอใจของพอ่อของแม่เวลามันโตขึ้นมาแล้วมันเป็นสัตว์หน้ารา้านลูก <c oughs> หน้ารา้านแตหาฟ้าแต่เล่าแต่ยาสุราย,ยาเมาที่ไหนลง อภอโลสุราที่ไหนมันไปทำลายหมดจนโงสุราแตกก็กระจายเพราะไอ้หน้าด้านตอนนี้หัังจากนี้แล้วมันคิดว่ามันจะไปทำลายแดนอาโกเอามันหานเก่งเอาให้หานดูสินะทำลายโลงเล่าโงสุราแตกก็กระจายไปแล้วแล้วไปทำลายแดนอาโกมันจะแตกไหมถ้าเก่งจริงก็ออกไปทำลายมันไม่เก่งนะ ทำลายเรืนอโรกนะทำลายลงสุลาก็ไม่แตกทำลายเดินอโรกยิ่งเผาเจ้าของเป็นเท่าเป็นทางไปหมดสิ่งนี้เป็นของไม่ดี <c oughs> นักปราจ,จอมปรา์ทั้งนั้นเป็นผู้สอนเอาไว้นะพระพุทธเจ้าเป็นจอมปราช์ฉลาดแหลมคมสอนพวกเราไว้พวกเราเป็นคนโง่เง่า,งาเาต่าตุนเป็นจอมโง่ให้ฟังเสียงท่านผู้เจ้เดียวฉลาดแหลมคม แล้วนําไปประพฤติปฏิบัติเราจะได้มีร่องรอยแห่งความดีติดเนื้อติดตัวของเรา